เยอะตลอดนะครับเดี๋ยวมันกบฏเดี๋ยวมันเป็น เอส แอล อี เดี๋ยวมันจะมาทำร้ายร่างกายเรานะครับร่างกายจึงไม่ออกแบบภูมิต้านทานในกระแสเลือดไว้เยอะแต่ยกเว้นมีปัญหาแล้วก็จะระเบิดขึ้นมาพักหนึ่งพอทำงานเสร็จม้ามจะสั่งทำลายให้เหลือน้อยๆแต่ในระบบทางเดินอาหารนี่มันจะฝังทหารไว้เต็มไปหมดเลยกว่า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภูมิต้านทานในร่างกายของมนุษย์อยู่ที่ระบบทางเดินอาหาร นะครับ ก็ตอนที่ไอ้เชื้อพวกนี้เนี่ยมันอยู่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันมีทหารน้อย มันมีความเข้มแข็งน้อยแต่พอมันกลับย้อนลงมาใหม่ในทางเดินอาหารนี่แหละครับมันจะเจอลุมสกรรมชุดใหญ่ มันถูกอิมมูโนโกลบูลินเอในปากเล่นงานแล้วมันถูกส่งต่อไปที่กระเพาะอาหาร พอส่งต่อไปที่กระเพาะอาหารเกิดอะไรขึ้นครับกรดไฮโดรคลอริกนี่นะครับมันมีค่า พี เอช อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดห้า จริงอยู่เชื้อต่างๆหรือว่าสิ่งที่คุกคามร่างกายมนุษย์มันชอบความเป็นกรดแต่มันไม่ชอบกรดขนาดนี้มันมากเกินไปนะครับนี่คือสถานที่พิเศษที่ร่างกายเราจะขังกรดไว้เยอะตรงนั้น เชื้อตัวนี้จะถูกลงไปทำลายที่กรดในกระเพาะอีกทีเชื้อพวกนี้จะอ่อนแอมากๆหลังจากนั้นนะครับมันจะค่อยๆถูกดูดซึมผ่านผนังกระเพาะไป พอมันถูกดูดซึมผ่านผนังกระเพาะไปตอนนี้เชื้อโรคที่พิษง่อยพิการพวกนี้ถูกสกรรมมามากแล้วเนี่ยมันกลับเข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ พอมันเข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้งหนึ่งสถานการณ์มันแตกต่างแล้วระหว่างไอ้เชื้อเดิมที่อยู่ในร่างกายกับไอ้ที่กลับมาอีกในเลือดอีกรอบไอ้นี่มันอ่อนแอมาก พอมันอ่อนแอมากก่อนหน้านี้เม็ดเลือดขาวเราสู้มันไม่ได้ใช่ไหมภูมิต้านทานเราสู้มันไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันแข็งแกร่ง แต่พอมันถูกเอาไปสกรรมจนมันอ่อนแอแขนขาขาดภูมิต้านทานเราจะปราบมันได้โดยไม่ยาก พอหลังจากที่ภูมิต้านทานของเราเพียงแค่ตัวเดียวไปฆ่าไอ้เชื้อโรคตัวนี้ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับต่อให้ในร่างกายของเราจะมีอยู่พันล้านตัวช่างฆ่าได้แค่ตัวเดียวก็พอ มันจะฉลาดมากร่างกายคือระบบภูมิต้านทานของมนุษย์เป็นอะไรที่ฉลาดมากนะครับมันจะถอดรหัสเลยนะครับของโรคตัวนั้น ดี เอ็น เอ ของโรคตัวนั้นเนี่ยแล้วกระจายสู่ cell memory ทั่วเม็ดเลือดขาวทั้งร่างกายให้รู้จักโรคนั้นทันทีนี่คือการสร้างวัคซีนที่ธรรมชาติมีมาให้เราตั้งแต่แรกโดยที่ก่อนที่เราจะมาฉีดยาเป็นสิ นี่คือหลักการที่ธรรมชาติให้มนุษย์มาให้มนุษย์แกร่งขึ้นเรื่อยๆมนุษย์ต้องรับเชื้อโรคพอรับเชื้อโรคแล้วเอาชนะเชื้อโรคเอาชนะเชื้อโรคแล้วแกร่งขึ้นเชื้อโรคใหม่ชนิดใหม่เข้ามาเชื้อโรคนี้อ่อนกว่าเชื้อโรคเดิมทำอะไรร่างกายไม่ได้แต่ถ้าแกร่งกว่าเดิมร่างกายก็ต่อสู้แล้วก็เอาชนะมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยเป็นโรคอีสุกอีใสเลย พอเขาไปเจอเชื้ออีสุกอีใสครั้งแรกเขาเป็นใช่ไหมครับ แต่พอหลังจากที่เขาเป็นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาหายเนี่ยเม็ดเลือดขาวเขามันจะจดจำเลยว่าไอ้เชื้อชนิดนี้ต่อไปถ้ามันคุกคามเข้ามาร่างกายฉันอีกมันจะฟอกตัวไม่ได้มันจะขึ้นตุ่มแบบนี้ไม่ได้ฉันจะฆ่ามันตั้งแต่ตัวอ่อนก่อนที่มันจะออกฤทธิ์ด้วยซ้ำ สารพัดโรคนะครับ สารพัดภูมิต้านทานสารพัดวัคซีนเกิดขึ้นโดยตัวเราเองตลอดทุกวันโดยเราไม่รู้ตัว ในนี้มีใครเป็นไข้หวัดสองพันเก้าบ้างครับ ไม่มีเลย ท่านสงสัยไหมครับตอนที่ไข้หวัดสองพันเก้าระบาด มันดังมากแล้วตอนที่มันหายไปไหนหมดเลยอ่ะ ไม่รู้มันไปไหนเนาะตอนมามาแรงแต่เวลาไปเอ้าหายไข้ซาหายไปไหนไข้ไอ สารพัดไข้หายไปไหนหมดเลยนะครับ ในขณะที่ไข้หวัดสองพันเก้าระบาดตอนนั้นนะครับทุกคนในประเทศไทยที่ไม่ได้อยู่ในป่าในเขาในถ้ำได้รับเชื้อชนิดนี้หมดเลย นะครับถ้าเคยเข้าเซเว่นเคยเข้าสถานเขาเรียกอะไรครับบางคนไปเข้าสถานบันเทิงที่มีแอร์ปรับอากาศนะครับไปเข้าหน่วยงานราชการนะครับในหน่วยงานราชการหรือในสถานที่ต่างๆมันจะมีแอร์และในแอร์นี้เป็นอากาศปิดนะครับอากาศที่ปิดพอมีไวรัสเข้าไปเนี่ยมันจะแพร่กระจายพันธุ์ทางสปอร์มันจะกระจายไปทั่วเลยทุกคนจะได้รับไข้หวัดสองพันเก้ามาในตัว แต่เห็นไหมครับว่าคนทุกคนไม่ได้เป็นไข้หวัดสองพันเก้าเป็นแค่บางคนที่ภูมิต้านทานต่ำๆเห็นไหมครับ นี่คือสาเหตุหนึ่งว่าไข้หวัดสองพันเก้าไม่ได้ไร้กาจอะไรเลยเพียงแต่ว่าถ้าใครภูมิต้านทานไม่พอมันกินปอดแฟบภายในเวลาไม่กี่วันเลยตายเลย แต่ถ้าใครที่ภูมิต้านทานยังพอร่างกายเราก็จะจัดการมันได้แล้วก็รู้จักแล้วก็จำเป็นวัคซีนไว้เลยคนคนนั้นก็จะไม่ต้องเป็นไข้หวัดสองพันเก้าโรคบางโรคเรามีวัคซีนในตัวโดยไม่ต้องเป็นด้วยซ้ำเพราะมันเข้ามาแล้วเรายังไม่รู้สึกตัวเลยว่ามันทำอะไรแต่มันถอดรหัสเสร็จไปแล้ว นี่คือความแข็งแกร่งของมนุษย์นะครับนี่คือภูมิต้านทานของมนุษย์ที่ธรรมชาตินี่ฉลาดมากธรรมชาติพยายามที่จะทำให้ภูมิต้านทานของมนุษย์แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆถ้าภูมิต้านทานของมนุษย์พัฒนาไม่ได้นะครับมนุษย์จะตายหมดด้วยโรคห่าด้วยอหิวาตกโรคด้วยโรคอะไรหลายๆโรคที่เกิดขึ้นนะครับในยุคโบราณทั้งนั้นเลยแต่ทุกวันนี้โรคหลายๆโรคหายไปเห็นไหมครับ ภูมิต้านทานบางอย่างถูกถ่ายทอดสู่จากแม่สู่ลูกแม่เคยเป็นเนี่ยนะครับมันถ่ายทอดสู่น้ำนมเหลืองครั้งแรกที่แม่ให้ลูกทานตอนนั้นมันเป็นภูมิต้านทานใหม่ๆที่แม่มีเอาให้ลูกไปเยอะเลย นะครับบางอย่างที่มันยังไม่ได้มันก็มาสร้างเพิ่มข้างนอกนะครับแต่คนเก่งขึ้นใช่ครับคนเก่งขึ้นโดยการเข้ามาสร้างวัคซีนได้แล้วการสร้างวัคซีนเขาทำไงรู้ไหมครับหลักการเดียวกับดื่มปัสสาวะเลยเขาจะต้องไปเอาเชื้อชนิดนั้นมาเช่น อีสุกอีใสเห็นไหมครับเด็กทุกวันนี้ไม่เด็กบางคนไม่ต้องเป็นแล้วฉีดเอาใช่ไหมครับเขาเอาเชื้ออีสุกอีใสมาแล้วเอามาเขี่ยเชื้อแล้วก็เอามาตัดต่อพันธุกรรมทำให้มันเป็นโครงสร้างเดิมแต่ออกฤทธิ์ไม่ได้เพราะเอาลงไปในร่างกายเราไอ้เม็ดเลือดขาวเราเคี้ยวหมูหมูเลยแล้วก็โอ้รหัสอย่างนี้ฉันเจอแล้วต่อไปเชื้ออีสุกอีใสมาไงฉันก็จะไม่เป็น นี่คือความฉลาดชาญฉลาดแต่ว่าถามว่าเชื้อโรคในโลกนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านชนิดแล้ววัคซีนมันมีกี่ชนิดครับมีใครไปฉีดวัคซีนมาครบห้าหมื่นชนิดแล้วบ้างครับ แต่ร่างกายเราอาจจะมีภูมิต้านทานมากกว่าเป็นแสนแสนล้านล้านชนิดก็ได้ในโลกที่เราไม่รู้จักแต่มันก็เป็นโรคแล้วร่างกายเราเอาชนะได้แล้ว นี่คือความเป็นจริงว่าคนเรานะครับความมั่นคงทางชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่ว่าซื้อประกัน แล้วเวลาที่เราป่วยเรามีเงินไปรักษาสิบล้านประกันก็จ่ายนั่นไม่ใช่ความมั่นคงที่แท้จริงนะครับคือเรารอป่วยที่จะไปรักษา แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเรามันแข็งแรงมันชนะโรคได้ทุกอย่าง นั่นคือประกันชีวิตประกันสุขภาพที่ดีที่สุด นะครับเพราะโรคบางโรคมันไม่มีโอกาสได้ใช้ประกันนะครับตายเลยนะครับแป๊บเดียวเชื้อไวรัสบางชนิดกินเข้าสู่สมองแป๊บเดียวตายเลยแต่ใครที่มีภูมิต้านทานคนนั้นจะอยู่ได้ นะครับนี่คือหลักการของภูมิต้านทาน นะครับ ทำไมดื่มปัสสาวะแล้วหลายๆคนหายจากโรคฝรั่งพอเข้าใจเรื่องวัคซีนนี้โดยระบบวัคซีนในร่างกายของมนุษย์เขาจึงเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันรักษาได้แทบทุกโรคจริงๆโรคอะไรโดยเฉพาะพวกเชื้อโรคต่างๆแม้แต่ไม่ใช่เชื้อโรคเป็นลักษณะความผิดปกติของร่างกายมันยังสามารถไปทำลายส่วนที่ผิดปกติของร่างกายได้ นะครับมันสามารถไปกระตุ้นการทำงานของภูมิต้านทานได้ นะครับอันนี้คือหลักการการดื่มปัสสาวะไม่ว่าเราเป็นโรคอะไรโรคนั้นถูกหวนกลับขึ้นไป ถ้าเกิดมันแกร่งมากก็ดื่มปัสสาวะไปหลายๆครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกฆ่าแล้วฆ่าอีกจนร่างกายถอดรหัสได้ นะครับ ผมบรรยายเรื่องปัสสาวะบำบัด แล้วมีคนคนหนึ่งเขามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเขาบอกเขาเห็นมากับตาจริงๆนะเขาไม่อยากจะเชื่อเลย มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเพื่อนของเขาเป็นโรคเอดส์ แล้วกำลังจะตายทำงานไม่ได้อะไรไม่ได้หมดสภาพกินไม่ได้แห้งเหี่ยวแล้วครับนอนจะตายอยู่แล้ว คิดว่าไม่ตายไม่เกินภายในเวลาสามวันตายแน่นอน ทีนี้มีคนมาบอกคนคนนี้ว่า ดื่มปัสสาวะ ปรากฏว่าคนคนนี้ดื่มปัสสาวะจริงๆดื่มปัสสาวะที่เป็นเอดส์ของตัวเองนี่แหละครับ เขาเอาปัสสาวะที่เป็นเอดส์ตัวเองเพราะกินอะไรไม่ได้ระบบดูดซึมอะไรไม่ทำงานหมดแล้วเขาเอาปัสสาวะตัวเองกินเข้าไปพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ปัสสาวะออกมาอีกเขาก็กินอยู่ทั้งวันเนี่ยครับเขาบอกว่า คนที่เล่าให้ฟังบอกภายในระยะเวลาแค่สามวันคนที่กำลังจะตายลุกขึ้นมาทำงานได้เป็นปกติจากการดื่มปัสสาวะเฉยๆเห็นศักยภาพของอาหารที่อยู่ในปัสสาวะไหมครับ เวลาที่ร่างกายเราเริ่มล้มเหลวระบบการดูดซึมเราเสียหายเราจะต้องย่อยต้องสลายอนุภาคต้องทำโคแฟกเตอร์ร่างกายต้องใช้พลังงานมากในขณะที่ร่างกายอ่อนแรงมากกินอะไรเข้าไปเนี่ยยิ่งจะไปฆ่าเรามากขึ้นเพราะว่าร่างกายเราย่อยไม่ได้มันก็ไปเป็นแก๊สมีเทนมากขึ้น แต่การดื่มปัสสาวะกลับเป็นอาหารที่วิ่งเข้าไปในเซลล์ได้ทันทีอย่างรวดเร็วมันไปฟื้นพลังงานได้อย่างรวดเร็วเลย ทีนี้เวลาป่วยนะครับไม่ต้องกินอะไรเลยกินปัสสาวะอย่างเดียวยังได้เลย นะครับ มีงานช็อกโลกนะครับมีอยู่เรื่อง เป็นสึนามิเกิดแผ่นดินไหวใหญ่นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศไต้หวันเมื่อหลายปีก่อนนะครับดังมาก มีคนตายมากมายถูกซากตึกทับถูกตึกถล่มอะไรพวกนี้นะครับเขาช่วยคนคนที่ถูกอยู่ในซากตึกประมาณ สามถึงห้า วันหลังจากวันที่ห้าตายทั้งหมดเป็นศพหมดเลยนะครับขาดอาหารขาดน้ำขาดทุกอย่างตายนะครับแต่ว่า มีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เกือบจะสามสิบวัน ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้คือตอนนี้เขาแค่จะลื้อเอาศพแล้วแต่คนคนนี้ถูกช่วยออกมาเกือบสามสิบวันเกือบหนึ่งเดือนนะครับสะบัดสะบอมเลยนะครับพอเอาไปเขารักษาดูแลจนฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาถามว่าคุณทำยังไงคุณถึงมีชีวิตรอดเป็นเรื่องปาฏิหาริย์มากเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำคือเขาต้องพยายามที่จะรักษาชีวิตตัวเองโดยอะไรเขาไม่มีน้ำกินเขาไม่มีเขาคงจะมีภาชนะอะไรที่อยู่ใกล้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาลองปัสสาวะดื่มได้ครับดื่มทุกหยาดหยดหมุนไปเรื่อยๆตลอดเกือบสามสิบวันคนคนนี้ไม่ตาย เห็นศักยภาพไหมครับมันมีน้ำชนิดไหนไหมที่จะมากินหมุนกินหมุนขนาดนี้แล้วมีชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆมันเป็นสิ่งที่แปลกมาก นะครับมันเป็นสิ่งที่ที่ซับซ้อนมาก นะครับนี่คือหลักการนะครับว่า